สวัสดีค่ะ ร้าน JB Shop นะคะ วันนี้จะเอาตัวกระทิงดำห้าพันแปดถ้าเป็นสีเขียวนะคะ เป็น EG EG ตัวนี้มาใหม่ ตัวนี้จะขายดี ลูกค้าสั่งเข้ามากันเยอะเหมือนกันค่ะ สีเขียว ส่วนสีดำรหัสก็จะเป็นอ่ารหัสนะคะ เป็น 58 E EB นะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าก็สามารถแจ้งว่าเอาสีเขียวหรือสีดำได้เลยสำหรับพวกอุปกรณ์ก็จะมีเหมือนเดิมละค่ะ มีบล็อกหัวเทียน ไขควงแบนเขี้ยวเสือ แล้วก็อ่าตะไบหกเหลี่ยมโซ่ แล้วก็บาร์ความยาวอยู่ที่ 11.5 แล้วก็กระบอกตรงน้ำมันนะคะ สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ ตอนนี้ราคาที่มาใหม่นี่อยู่ที่ 2,950 บาท ราคารวมส่งอะค่ะ ราคารวมส่งเก็บเงินหน้าบ้านเลย ลูกค้ารอจ่ายเงินได้เลยค่ะ
ทั่วประเทศ
ค่ะ ใช่ตัวเองมีตัวไหนเสริมไหมตัวนี้
2,950 บาท 2,000
ตัวนี้ตัวใหม่ ตัวใหม่ตัวเก่าเนาะ
ตัวนี้กระทิงดำตัวเก่านะครับ กระทิงดำ 5,800M นะครับ รุ่นเก่า ตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ใช้งานดีนะครับ ตัวนี้ ใช้งานดีมากเลยนะครับ มีสีดำแล้วก็สีแดงนะครับ ตัวนี้ก็ราคารวมส่งก็ 2,900 บาทถ้วนนะครับ ตัวนี้
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ก็กระทิงดำเหมือนกันนะครับ รุ่นรองลงไปอีกนะครับ รุ่น 5200 นะครับ
ตัวนี้เหมาะกับการแต่งกิ่งนะคะ น้ำหนักไม่เท่าไหร่ น้ำหนักเบา
เหมาะกับการแต่งกิ่ง แต่งกิ่งไม้ในสวนอะไรสวนบ้านเราอย่างเงี้ยครับ น้ำหนักไม่หนักมากนะครับ ถือแต่งกิ่งทั้งวันก็ไม่เมื่อยมือ บาร์ก็ 11.5 นิ้ว อุปกรณ์ได้ครบชุดเหมือนกันนะครับ บล็อกหัวเทียน โซ่ แล้วก็ตะไบไขควงแบนได้ครบชุดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคารวมส่งแล้วก็ 2,000
หกร้อยห้าสิบบาท
2,650 บาทนะครับแต่สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ
ค่ะตัวนี้
ตัวเนี้ย
ส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ ราคารวมส่งเก็บเงินหน้าบ้านเลย ทุกตัวเลย ตัวนี้นะคะ
2,650
ราคาสองพันหกร้อยห้าสิบส่วนตัวนี้เป็นห้าแปด M
2,900 บาทถ้วนนะครับ
สองพันเก้าร้อยบาทถ้วนนะคะ
ส่งฟรีทั่วไทย
เนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ก็คือขายดีมาก ขายดีตลอดการ
ส่วน
ตัวนี้มาใหม่
นี่ไล่ราคาให้ดู
วันนี้จะบอกเลยว่าสินค้า รอของเข้าค่ะ หมดแล้ว
เหลือน้อยนะครับ
ค่ะเหลือน้อย
อาจจะติดขัดแค่วันสองวันเนี่ยครับ
ใช่ใช่น่าจะเข้าวันพุธ ถ้าใครสั่งมาช่วงนี้ก็จะมีสีดำตัวนี้
อ่า
สำรองอยู่ถ้าใครต้องการด่วนๆก็ได้สีดำสีดำเราหมดหรือยัง
สีดำสำรอง ครับ สีดำก็ยังเหลือครับจำนวนจำกัดนะครับ ตัวเนี้ย
ใช่ใช่
แต่รออีกประมาณสามสี่วันก็ของก็จะเข้าแล้วนะครับรถใหญ่ครับ
ใช่ ขายดีมากตัวนี้
ส่วนไอตัว 58M นะครับ ที่ถามถามกันมานะครับ ตัว ตัวสีแดงดำ แดงดำแล้วก็อะไรนะ แดงดำแล้วก็ส้มเทานะครับ
ตัวนี้
ตัวนี้เนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยเหลือตัวสุดท้ายแต่ผมไม่ได้ขายหรอกครับ ผมเก็บเอาไว้
สแปร์ไว้เผื่อลูกค้าซื้อไปแล้วชำรุดอะไรอย่างเงี้ย
เก็บสแปร์ไว้ดู
เรายังมีตัวสำรองให้ก็เลยเหลือสรุปก็เลยเหลืออยู่ตัวหนึ่งแต่ไม่ได้ขายแล้ว เพราะว่ามีส่งสินค้าไปเผื่อชำรุดเสียหายเรายังมีตัวสำรองไว้
มัน
แต่ตอนนี้ก็คือหมดแล้ว ตัวนี้ก็คือสรุปเราเก็บไว้ดูก่อน
เลิกนำเข้าแล้วนะครับ
ใช่ใช่ก็จะมา
ตัวนั้น หาที่ไหนก็หาไม่ได้แล้วนะครับ
ตัวนี้แทน
กระทิงดำ 58E นะครับ
นะ ตัวนี้นะ
เนี่ยครับจะเป็นตัวสีเขียวกับสีนี้นะครับ มาแทน
เออตัวนี้ก็คือแจ้งว่าไม่ได้นำเข้าแล้วนะคะเขาไม่ผลิตแล้วตัวนี้
ใช่ครับ ตัว 58E ตัวเก่านะครับ ที่ว่ารูปทรงมันจะแหลมๆ สวยๆ นะครับ ที่คนฮิตๆกันนะครับ เลิกแล้วนะครับ นี่ครับตัวเนี้ย
ตัวนี้มาแทนเลย
มาแทน
ตัวนี้มาแทน
เครื่องตัวเดียวกัน อะไรตัวเดียวกันผิดแค่รูปทรงนะครับ
นี่นะ
นี่นะครับ ความแรงไม่แตกต่างกันเลยนะครับ
นี่ไง
ครับ EG
ตัวสีเขียว EG นะคะ แล้วก็ตัวสีดำจะเป็น EB
ครับ E เหมือนกันนะครับ E E B
คือ ถ้าจะ สั่งก็บอกว่าเป็นเป็นสีเขียวหรือสีดำถ้าเป็นแปดสีเขียวหรือสีดำรุ่นใหม่ล่าสุดนี่เลยก็ได้ค่ะสำหรับเบอร์ที่จะติดต่อสั่งซื้อก็คือเดี๋ยวฝากไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ ด้านบนเลย เดี๋ยวฝากไว้เลย
ครับ สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามีกระทิงตัวใหม่ ๆ มา ผมก็จะเอามาอัปเดตให้ดูกันตลอดเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ